ได้ได้ระบเลข
สวัสดีครับคุณพ่อ
ฮะได้เลขยัง
อืม
คุณพ่อชื่อจั่งใดเนาะ
พูน
พ่อพูนอยู่จัอยู่บ้านไหนครับผม
บ้านโนนกลาง
บ้านโนนกลาง
อยู่บ้านโนนกลางครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นคุณพ่อที่ฝันแม่น
แม่น
ครับพี่น้องถือว่าจักงวดแล้วครับจัก
อะไรเลข
ถูก
จักงวดติด
แล้วนี่
มาห้าหกงวดแล้ว
หกงวดติด
ห้าหนึ่งห้ากับสองห้า
แม่น
โอ้เลขที่เราได้มามันเป็นเป็นเลขได้มาจากไหนครับ
ฝัน
เป็นเลขฝันแม่นบ่
แม่น
งวดก่อนฝันจั่งใดแหน่ครับลองเว้าให้ฟังหน่อยครับ
งวดก่อน งวดก่อนนั้นฝันว่าเทวดามาบอก
โอ้เทวา
อือเทวดามาให้
เทวดา
มาบอก
โชคเออแม่น
มาบอก
ครับ
มันก็ถูกหลายเด้อว่าหั้น อยู่บ้านผมก็ถูกแซวบอกเขา
บ่ โอ
อื้ มเทวดาเลามาบอกบอก
ฮะ
บ่ธรรมดาเดะเลาบอก
<chuckles>
บ่ธรรมดาแล้ว
ตัวใดครับงวดนั้น
เทวดาสิมาให้โชคเพิ่นว่า เพิ่นบอกหนึ่งสามหกแล้วก็ไปเลยว่าหั้น
เออ
หนึ่งสามหกลงไปเลย
ไปเลย
อา
เทวดาบอกว่าสิมาให้โชค
แม่น
บอกหนึ่งสามหกไปเลย
อืม ไปเลย
แต่ว่างวดงวดนั้นมันออกสามสามหก
อืม
ออกสามสามหก
แต่ว่าสองตัวไงก็ถูกเนาะ
แม่น
อืมหลังจากนั้นมาได้คุณพ่อ
ฝันมันบ่ มันบ่ถูกวันนั้น ฝันอยู่แต่ว่าแปดสี่หนึ่งบ่ได้ซื้อเอา
อ๋อฝันแปดสี่หนึ่งที่บ่ซื้อเอา
แม่น
แปดสี่หนึ่ง
อ๋อ
เพิ่นว่าจ่ายบ่เต็มก็เลยบ่เอาว่าหั้น
หลังจากบ่ถึงเลยบ่เอา
อืม
ถูกมาแล้วคุณพ่อฝันแม่นนะครับพี่น้องถูกมาแล้วหกงวดติดพี่น้องครับ
หกหกงวดติดๆเนาะ
อือฮึ
อืม
ถือว่าบ่แม่นธรรมดา
ก่อนงวดล่าสุดนี่คุณพ่อก่อนงวดอ่าสี่หกคุณพ่อฝันจั่งใดตอนนั้น
งวดสี่หกนั่นฝันเห็นอยู่แปดหนึ่งหก อันนี้แปดสี่หนึ่งนั่นบ่ได้ซื้อเอา มันออกกันสองตัว
อืมแปดสี่หนึ่ง
อือ ฝันเห็นหลายโตหั้น
แปดสี่หนึ่งมันก็สามตัวแล้วเนาะ
กับ ห้าศูนย์เก้าหั้นมันบ่ออก
อืม
อืม
อือ
วันนี้คุณพ่อฝันหรือยังครับผม
ฝันแล้ว ฝันเห็นห้าหนึ่งห้าแต่โดน
โอ้หมาย
แต่
ห้าหนึ่งห้า
ถึงว่า
ต่องวด แต่ต่องวด
ฝันเห็นมีคนมาบอกหรือเห็นเห็นตัวเลข
แม่น มีคนมากระซิบข้างหูนั่นล่ะ
โอ้มีคนมากระซิบ
อ๋อฝันมีคนมากระซิบ
แม่น
มีคน
มี
สองห้า
มากระซิบข้างหู
ตัวสองหาเป็นหลังเนี่ย
ห้าหนึ่งห้า
มันเป็นลางหรือเป็นหยังบุ อือ
อืม
เขาต้องวนเอาแล้ว
อื้อฮือ
อืมวนเอา
วนล่างวนบน
เออ
เป็นเป็นคนหรือเป็นพระหรือเป็นฤาษี
เอาอย่าเอาขาง
บ่
หรือจั่งใด
เดียวเอาเกิดมันเตะ
บ่เป็นหยังดอก เป็นธรรมดาเอง
เป็นคนธรรมดา
ขึ้นเทิงกันจะได้เอา
แม่น
ที่มาบอกกระซิบใส่หูเราเลยแม่นบ่
แม่นแม่น
เพิ่นบอกว่าจั่งใดครับผม
ขนาดนอนกลางวันก็ยัง ตัวนี้ก็ยังถูกอยู่
บ่
ศูนย์สามหกบ่ซื้อเอาคือกัน ศูนย์สามหกว่าหั้น
โอ้ศูนย์สามหกนะ
เออ
โอ้ศูนย์สามหก
อืม
ก็ไม่ไม่ด้วย
หว่าง หว่างก่อน หว่างชุดก่อนนั่นก็
เออ
ฝันก็บ่บ่
ศูนย์สามหก
บ่ซื้อเอา
อืม
เคยฝันเรื่อยล่ะ เคยได้เรื่อยเรื่อย
เออ
แสดงว่างวดที่ผ่านมานี่ถูกสามตัวตรงๆแม่นบ่ครับ
แม่น เคยถูก สามตัวก็ถูก
สี่หนึ่งออกกลับ
อืม
ถูกสามตัวตรงๆมันมันออกสามสามหกบ่
สามสามหก
อืม
สามสามหก
ถูกสามตัวไปจั่งใดจั่งคือไปได้สามสามหกมาแล้วก็ถูก
ถูก ผม ผมซื้อหนึ่งสามหกแล้วมันออกสามสามหกว่าหั้น
อะไรเทวดาบอกหนึ่งสามหก
อ๋อ
อืม
แต่เลขออกสามสามหก
อืม
แต่ก็ถูกเหมือนเดิมไงสามหกน่ะ
อือฮึ
เออ
ถูกได้เป็นแสนเลย
ถือได้เป็นแสนเอาเงินมาจ่ายบ่ฮู้เว้ย
ถูกแต่งวดก่อนนี่นี่งวดก่อนเลย
เขากันว่าใจบ่ถูกโดยไม่รู้ตัว
ซื้อแล้วบ่ฮู้ว่าถึงเลขซ้ำโอ
สิบอกว่า
้
ถูกแบบไม่รู้ตัว
เออ ซื้อเราอยู่เฮือนเสยเขาเอาเงินมาจ่ายจังฮู้ว่าเจ้าของถือเลข
อืม เอา ถูกจักบาทหวยคุณพ่อ
เออ โอ้แน่นอนดีว่ะ ขนาดเจ้าของถือเลขยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของถือเลขเขาเอาเงินมาจ่ายจึงฮู้ว่าถือเลข
แม่น
โอ้
งวดนี้ครับพี่น้องครับย้ำอีกรอบคุณพ่อหนึ่งห้าหนึ่งบ่
หนึ่งหาหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็ล่าง
หนึ่ง
สองหา
สองห้า
หนึ่งห้าหนึ่งกับสองห้า
พี่น้องครับ
สองหา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเนาะ
งวดนี้เด้อพี่น้อง
เพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล
คนฝันแม่นเนี่ยเพิ่นได้
ไทยเฮานะครับพี่น้องครับวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับกับคุณพ่อคนฝันแม่นนะครับหกงวดติดครับพี่น้องครับ
หกงวดติด
บ่น่าเชื่อครับพี่น้องครับถือเลขได้แบบบ่รู้ตัวครับพี่น้อง เอามาจ่ายเงินจังจังฮู้ว่าถือ
เขามาจ่ายเงินจึงหัวจะเข้าถึงเลข
โอ้เลยก็ดีครับพี่น้องครับเป็นเลขเทวดามาบอกครับพี่น้องครับ
โอ้แน่นอน ส่วนใหม่เทวดามาบอก
เทวดาบอกงวดเดียวนั่นล่ะ
โอ
โอ้เทวดาบอกมาเดียว
้
แม่น
แต่ว่างวดมื้อนึงนี่มีคนมากระซิบข้างหูซื่อๆ
แม่นถ้าเขากระซิบนี่ถูกคะแนนถูก
ห้า
ฝัน
หาหนึ่งหาเพิ่นมากระซิบแม่นบ่
แม่น
ห้าหนึ่งห้ามากระซิบ
หนึ่งห้าหนึ่ง
ข้างหู
อืม
ห้าหนึ่งห้า
แม่น
แล้วก็สองห้า
ครับ
สอง
จำไว้เด้อพี่น้อง
สองหานี่คืน
จำไว้เด้
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้
โอ้ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ซื้อไว้จักใบแล้วคุณพ่อ
ซื้อบ่หลายแล้ว
ยังไงก็รางวัลที่หนึ่งต้องตกอยู่ที่พ่อ งวดนี้ หนึ่งห้าหนึ่งเลขไทยสามตัวครับพี่น้องครับแล้วล่างสองหาสองหาหาสองเนาะ
แม่น
นะครับพี่น้องครับ
สองห้าห้าสอง
คอยรอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
สามตัวก็ห้าหนึ่งห้า
อืม
หนึ่งหาหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่งเด้อหนึ่งห้า
แม่น
ห้าหนึ่งห้าละห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
อืม
โอ้ห้าหนึ่งห้า
อย่าสับสน
โอ้ห้าหนึ่งห้า
หาสองตัว
ครับผม
ห้าหนึ่งห้ากับสองห้า
ครับ
อย่าสับสนเด้อพี่น้อง
แสดงว่ามามามา มาอยู่ที่ศาลปู่ขาว แสดงว่าเราปู่ขาวเคยบอกแล้วมั้งนี่ เนาะ ที่ว่ามากระซิบข้างหูนี่เป็นปู่ขาวบ่ไปกระซิบคิดว่า
บ่รู้
แต่ว่าบ่ฮู้แม่นบ่
เออบ่รู้ว่าเพิ่นมาบอกบ่รู้
อือ คุณพ่อฝัน ฝันตตประมาณกี่ทุ่มครับผม
ฝันจังตัวนี้ก็นอนลงคราวเดียวก็ฝันเลยเนี่ย
โอ
ตัวนี้ก็ฝันแต่หัวแลงก็มี
้ ฝันแต่หัวแลง
นี่ก็ฝันก่อนสิแจ้ง แต่สองห้าฝันก่อนสิแจ้งเลย
เพิ่นก็ โอ้แสดงว่าเลขเลขสองห้านี่ สิมาฝันอยู่ คนละคนละช่วงคนละเวลา
แม่นแม่นคนละช่วง
สองหาฝันหลัง
ฝันหลังฝันทีหลัง
ฝันฝันโสกีแจ้ง
อืม
อืมเพิ่นบอกมาว่าเพิ่นบอกสองห้าคือกัน
แม่นสองห้านี่ฝันทีหลัง
ซื้อเอาเด้อคุณพ่อว่าน่ะติเนาะ เพิ่นมากระซิบว่าจั่งใดครับ
ว่าเห็นว่าได้เข้าป่าเข้าหยังนั่นล่ะว่าเห็นเลขว่าเห็นสองห้า
เออซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าติเนาะ อืม
สี่สอง
ครับพี่น้องครับ คุณพ่อก็ยังบ่ทันชินกล้อง
บ่บ่เคยถ่ายเพิ่นเทื่อเด้อบ่เคยอันนี้เพิ่นเทื่อบ่เคย
เจ้อ บ่ทันถ่ายคุณพ่อก็เลยอยากอายนะครับพี่น้องครับพี่ครับ
บ่
คุณพ่อนั่นน่ะ
อือ
ขอให้คุณพ่อถูกรางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้จะได้กันรางวัลที่หนึ่ง
บ่ก็เฮ็ดแต่งานนั่นล่ะว่างๆก็เลยมาช่วยหมู่เพิ่น
อืม
อยู่บ้านก็เฮ็ดงาน
มาเฮ็ดศาลปู่ขาวช่วยกันเนาะ
แม่นได้มาช่วย
มามาได้จักมื้อแล้วครับนี่
มามื้อนี้ว่าผมมานี่ล่ะโดนล่ะผมมา
อ๋อ
ว่าหั้นคาสามข้าวสามหยังเลยบ่ได้มา
อ๋อ เพิ่นเคยไปเพิ่นเคย
งานบ่ว่างก็เลยบ่มา
เพิ่นเคยไปหาเพิ่นไปเคยไปเข้าฝันเข้าหยังแหน่บ่
บ่บ่
บ่เคยเลย
บ่
โอ้
บ่ฝันดอกเพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้เองดอกหลวงปู่อันนี้ปู่ขาว
ก็แต่เพิ่นให้เพิ่นสิให้มื้ออื่นน่ะเนาะ
แม่น
มื้ออื่นนี้รอ รอรับกัน
อืม
ทั่วโลกทั่วประเทศไทย
เขาจะให้เพิ่นก็ให้
ของคุณพ่อก็เก็บไว้เป็นพิจารณาเนาะเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น แม่น
ปีใดครับผม
ปีหกสอง
ปีหกสองนี่ฝันว่าจั่งใดครับ
บ่ซื้อจั่งใดก็ถูกบ่ฝันก็ซื้อถูกปีนั้น
อ๋อ ปีนั้นได้ทำบุญกองถวายวัด
แม่นเพิ่นซื้อของถวายวัด
ซื้อของถวายวัด
โอ้ซื้อของถวายซื้อของถวายวัด
แม่น
ก็เลยมีโชค
ซื้อจั่งใดก็ถูกว่าลอตเตอรี่ก็เลขหน้าเลขหลังก็ถูกเรื่อยเดะแต่กี้
ซื้อจั่งใดก็ถูกเลข
แม่นซื้อจั่งใดก็ถูก
โอ้พี่น้อง ได้เฮ็ดบุญใหญ่เนาะซื้อของถวายวัด
อื้อก็ได้เฮ็ด แม่น
ซื้อกล้อง
อืม
ซื้อของ
ของโอ้ของตีมุงมุงเออซื้อของถวายวัด
ของของ เออแม่นล่ะ อืมอืม
มีโชคแล้ววะปีนั้นปีหกสองมันบ่
ปีหกสอง
ปีหกสองพี่น้อง
ซื้อจั่งใดก็ถูกจั่งว่า
คนคนดวงเฮงเราดวงเฮง
ซื้อจั่งใดก็ถูกปีนั้นน่ะ
ปีนั้นบ่ถือแค่สองงวดนอกนั้นถือเบิด
ปีนี้ถูกหมดบ่ถูกน้อยก็ถูกหลายซื้อแหน่ถูกทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ บ่
โอ
ซื้อจั่งใดก็ถูก
้
ซื้อจั่งใดก็ถือแล้วว่าปีนั้นได้ซื้อของถวายวัดโชคดีเพิ่นว่าดวงขึ้นเลยพี่น้องเฮาก็ไปเพิ่นเพิ่นเด้อผู้ใดมีทรัพย์
ที่หมู่เพิ่นที่หมู่เพิ่นไปเฮ็ดอันนี้ล่ะที่หมู่เอาบัวไปเลื่อยไม้เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังที่นั่นน่ะถูกเลขอยู่
อืม อ่า พี่น้องครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อเนาะ คุณพ่อคนฝันแม่นถูกเลขเลยบ่รู้ตัว
อืม
ครับพี่น้องครับ ย้ำอีกนะครับ งวดนี้ตัวใดครับ
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้าครับพี่น้องครับ สามตัวบน ห้าหนึ่งห้า
ข้างล่างสองห้า
ล่าง ล่างสองห้าห้าสองครับพี่น้องครับ อ่า เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเราวันประจำวันที่
อืม
สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับ ก็ครับพี่น้องก็มาเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ สวัสดีครับ
ได้ครับ